ก็ Zenless Zone Zero นะครับ เกมแม่งยังไม่ออกเลย แต่ก็มีมินิเกมนี้มาให้เราเล่นกัน เกมมันก็ไม่มีอะไรนะ เราก็ทำแซนด์วิชนี่แหละ แล้วก็ รอคนมาสั่งต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้มันก็จะมีบางคนที่แบบสั่งแบบว่าเป็นนามธรรม ไม่เป็นรูปธรรม แล้วก็บางทีก็จะมีพวกกระต่ายไรเดอร์เนี่ยมันมา รับของไปส่งลูกค้าก็ต้องรีบทำให้ไวๆหน่อยนะ จริงๆแล้ว ก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้พวกกระต่ายเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่นะ <coughs> สีเปตา <coughs> แต่มันก็มีโหมดเนื้อเรื่องนะ อีเวนต์เว็บมันไม่น่าจะมีเลยหรอกมั้งเนื้อเรื่อง เดี๋ยวนะ ร้านเพิ่งเปิดใหม่ ฝึกมา10 ปี โอเค เดี๋ยวนะ ไอ PV ตอนแรกที่กด skip มาแม่งคือโฆษณาอะ ทำเอง ลงทีวี อะ What ในที่สุดเราก็ได้รู้ความจริงนะว่า เขาเนี่ยเคยมีอาจารย์ เขาก็ทำแซนด์วิชมาตลอด10 ปี จนมาในวันนี้ก็ได้เปิดร้านเป็นของตัวเขาเอง แต่ส่วนเหี้ยไหนว่าตอนสุดท้ายแม่งอาจารย์อยู่ดีๆแม่งเปิดประตูมา เอ๊ะกูกลับมาแล้ว เอ๊ะแต่ช่างมันเถอะยังไงก็ทำแซนด์วิชเพราะมึงจะเอาแครอทไปสุ่มของใช่ไหมจะไปสน story ทำไม